ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ครับเจอกับบ่าวสำลีครับ นี่ครับพามาดู ทำคุก ปลูกทุเรียนครับผมดูครับ สวยงามเหมือนกัน โอ้ย้อนแสงไปหน่อยครับท่านผู้ชม ครับผม วันก่อนทำไปคลิปหนึ่งแล้ว คลิปแคททำอยู่ นี่มาดู แอบกันกับผมนี่ กับโคมัตสุPC200รุ่นไหนไม่รู้น่าจะเป็นรุ่น7ครับ ปั้น คุกทุเรียนอยู่ นี่ครับสวยงามครับสวยงาม นี่กับแถมเป็นแนวดี ครับผม ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยครับท่านผู้ชม ดีบายแล้ว5 โมงอ่ะมาเจอพอดี เดี๋ยวไปดูโคมัตสุ ผมจะไปรับ รถเอ็ก90กับพ่อไม้85ครับยังหาไม่เจอที เดี๋ยวมาเจอแต่คลิปก่อน นี่ครับกำลังปั้นอยู่ โอ้ยังไงไม่รู้ นี่ครับกำลังปั้นอยู่ เดี๋ยวฝั่งนู้นมีคนขุดสระอยู่เดี๋ยวเราไปชมสระกัน เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ครับปั้นสวยครับ นี่ครับผมดูเรื่องเลย ดูไม่ค่อยเห็น ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมสระครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยใช้ได้เลยนี่3 ชั้น โอ้ครับฝีมือเหมือนกัน ครับดูครับดู เรามาดูมุมยาวๆกว้างๆ นี่ครับ มีน้ำแล้วครับมีน้ำแล้วมาไม่ทันครับผม ครับเราอยู่ที่บ้านลานเข้ครับตอนนี้บ้านลานเข้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงนี้อำเภอเวียงสะ ครับเดี๋ยวไปดูแค่ไอโคบัสสุกันต่อ ครับสวยดีครับสวยสวย ปั้นได้สวยเลย นี่ครับปลูกทุเรียนอีกแล้วครับส่วนนี้ โอ้ยย้อนแสงครับขออภัยท่านผู้ชมด้วย ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ครับ ขูดคันคูรอบสวนเลยครับคันคู นี่ครับ นี่ครับท่อประปาของนี้นี่ครับ สวยครับสวย ว่าจะลงเบอร์โทรให้ท่านผู้ชมครับผม เลยไม่ลงเดี๋ยวค่อยลง รอดูเบนซ์ก่อนครับผม เดี๋ยวดูคอมเมนต์ ถ้าใครสนใจครับลองเว้นมาดูเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไป โอ้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้วนี่ครับโอ้โหสวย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  อ๋อหลานปั๊มเลย เออ เออ นี่กูมาปนมาปนไปกูนี่มาปนกูมาสู้แล้ว เนี่ยโอเค เออนี่กูมาใต้คลิปเนี่ยบอกกูปั้นกูเปลี่ยนแล้วช่วยแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ปั้นได้สวยเลย บังแสง <laughs> ได้ไม่กูบังแสงแล้ว นี่ครับฝั่งนี้ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ